พัดลมใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ ก็คือเวลาเปิด เราเปิดเบอร์หนึ่งเนี้ย พัดลมมันจะหมุนแบบ ไม่มีแรง หมุนเอื่อยๆ ประมาณนี้ครับ คือไม่มีลมเย็นเลย ถ้าเปิดแล้วปุ๊บ ไม่มีควันขึ้น เสียงไม่ดัง เบรกเกอร์ที่บ้านไม่ทิป คือทำงานปกติ แต่ว่ามันหมุนเบา หมุนแบบไม่มีแรงครับ ก็คือฟันธงได้เลยนะครับ มีเหตุผลเดียว ที่มันเป็นแบบนี้ ก็คือตัว cap run ตัว cap ตัว capacitor นะครับ ที่อยู่ใน พัดลมมันมันเสียนะครับ เดี๋ยวเราลองมา รื้อดูเลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคครับ หลังจากที่เราถอดปลั๊กออกนะครับ ถอดปลั๊กแล้วก็เปิดพัดลม ให้มันหมุนนะครับ เพื่อให้มันให้มันคายประจุให้หมด แล้วเราก็เดี๋ยวมาแกะหลังพัดลมนะครับ ตัวเนี้ยเป็นพลาสติก เดี๋ยวเราแกะออก โอเค จะมีสกรูตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราเอา คันสกรูออกเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนี้นะครับ เป็นตัวปรับสายพัดลม จะมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งเราคันออกเลย คันปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ดึงออกมาทั้งอันเลย แล้วก็เอาตัวฝาครอบพัดลมออกมา โอเค มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว capacitor ตัวนี้มันมันเจ๊ง มันเสีย เดี๋ยวเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราถอดออกเลย จะมีน็อตคันตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราคันออกเลย โอเค แล้วเราก็เอาตัวแคปออกมา ตัวเก่าที่เรา แกะออกนะครับ ทีนี้เราก็ไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน บอกเขาว่าตัวแคป ของพัดลมนะครับ ก็วิธีวิธีการที่จะซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนก็คือดูตามนี้ครับ ดูตัวนี้มันคือ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับ ก็เอาให้มันตัวมัน เท่าเดิม ตัวนี้ สี่ร้อยโวลต์นะครับ เราดูแค่นี้ ไปบอกเอ่อคนขาย ในร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ว่าซื้อตัว capacitor ของพัดลมนะครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัด สี่ร้อยโวลต์ แค่นี้นะครับ โอเค ตัวนี้คือผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ สั่งมาจาก Shopee พอดีที่บ้านร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าก็อยู่ไกลหายากนะครับ พอดีผมก็สั่งมาเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดเหมือนกันนะครับ แต่เขาให้มาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ สิบเก้า บาทนะครับ แค่ สิบเก้า บาทเอง แต่ค่าส่ง สี่สิบห้า ค่าส่งแพงกว่ากว่ากว่าตัวอุปกรณ์อีก ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราขับรถเข้าไปซื้อในเมืองก็ราคาน้ำมันไปกลับก็พอกันนะครับ ก็ตัวประมาณนี้ ทีนี้เวลาต่อ เราต่อขั้วไหนก็ได้นะครับสายมันจะมีสองเส้นที่เราที่เราตัดออก เข้ามาดูใกล้ๆตัวเนี้ย สายมันจะมีอยู่สองเส้น เนี่ย สองเส้นนี้ เวลาต่อเรา ต่อตัว capacitor ตัวเนี้ยเข้าไปเราต่อขั้วไหนก็ได้ครับมันเป็นเพราะมันเป็นไฟ เอ ซี ต่อ ยังไงก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราต่อเลย ก็คือ ต่อขั้วไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมพันเอาเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเอาเทปพันสายไฟ พันเอา เราไม่ได้มีตัวบัตรกรีนะครับ คือต่อตัว capacitor เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ขันเข้าไปในรูที่เดิมนะครับ โอเคแล้วก็ จัดสายให้มัน เรียบร้อยหน่อยก็แค่นี้มันแบบ โอเคแล้วก็ตัว cover พัดลมมาใส่เลย ครอบเข้าไป แล้วก็ขันสกรูที่ตูด โอเคแล้วก็ไอตัวปรับสายพัดลม โอเค โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยง่ายนิดเดียว แล้วลอง test test เลย แค่นี้นะครับ สิบเก้าบาท ก็ทำให้พัดลมเรา กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมลมแรง ใช้งบแค่สิบเก้าบาทนะครับ สิบเก้าบาท